ดูได้จ้าลูกค้าลองดูได้เลยจ้า มีเนื้อมีหมูนะจ้ามีไก่กะเพราเนื้อกะเพราจ้า ร้อนเลยจ้า นี่แม่ห่อใหญ่มาก
ที่นี่ประมาณกี่กี่ไม้อะพี่
เอาจากที่
พันห้าแล้วเหรอโอ้ ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเข้าตลอดนะคะ
ค่ะตอนนี้ไม่ใช่กะเพรานะ
เออลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ชิม อือหือ โคตรฉ่ำเลย
ได้นะจ๊ะลูกค้า
อือหือ เนื้อไม่เหนียวละลายไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้ตั๊กจะพามาชมร้านยืนย่างนะคะ ก็จะมีเนื้อมีไก่มีหมู นะคะ ก็หลากหลายนะคุณผู้ชมไม้ละสิบบาทคือโคตรใหญ่เลยนะคะ ตลาดที่นี่เป็นตลาดนัดอ่าเป็นคลองถมนะคะ ตลาดไทยทุกวันพฤหัส นะคะ ก็เดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ ย่างสามเตาเลยค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ ราคาสิบบาทค่ะ
ลูกค้าลองดูได้เลยจ้า
โอ้โหสามเตานะคะ ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมสิบบาททุกไม้แล้วตกใจอะไรนะคุณผู้ชมไม้ใหญ่มาก แล้วก็มีแบบเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ เป็นไก่กะเพราเนื้อกะเพรานะคะ นี่ค่ะใหญ่จริงๆค่ะ มีหมูมีไก่มีเนื้อนะคะ แล้วไม้ใหญ่มาก ลูกค้าเลือกเลยนะคะ โอ้ ใหญ่จริงๆค่ะ ที่ร้านจะเป็นสไตล์แบบน้ำจิ้มเป็นจิ้มแจ่วนะคะ
แล้วแค่เปิด warm warm แบบเมื่อกี้ก็ได้เนี่ย
ฮะ
เปิด warm warm อันเดียวฝั่งเดียวก็ได้ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วนะ ไม่หิวน้ำ
ขายดีมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นไก่กะเพราค่ะ แล้วก็มีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็มีหมู เนี่ยค่ะ เป็นจิ้มแจ่ว สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ทันกันเลยค่ะ สามเตาค่ะคุณผู้ชม สุดยอดมาก วันนี้ตักมาที่คลองถมตลาดไทยนะคะ วันนี้ตักมาวันพฤหัสนะ
ได้เลยจ้า
ตลาดที่นี่มีวันพฤหัสค่ะ ตลาดใหญ่เลยค่ะ
จ้า
อยู่นี่พี่เริ่มทำกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ขายตั้งแต่ เริ่มตั้งตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามอะครับ
บ่ายสองบ่ายสามโมงค่ะ อยู่ถึงสามทุ่มเลยไหมคะ
สามทุ่มเลย
ค่ะ ยังคงความใหญ่บิ๊กอะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีเพิ่มเติมมาเป็นไก่กะเพรานะคะ มาวันเดียวเนาะพี่เนาะที่นี่
ใช่ครับ
วันเดียวนะคะ
วันอังคารแถวหน้าบิ๊กซี
ค่ะวันนะคะไปหน้าบิ๊กซีค่ะ
อ่านใกล้หมดแล้วเนี่ย
ฮะ
หมูอ่ะ
ใช่ก็ใกล้แล้วแหละขาดหนึ่งพอดีเราไปย่างไก่ไง ดูได้จ้าลูกค้าลองดูได้เลยจ้า มีเนื้อมีหมูนะจ้ามีไก่กะเพราเนื้อกะเพราจ้า รับประกันเนื้อไม่เหนียวนะจ้า
รับประกันเนื้อไม่เหนียวนะคุณผู้ชม โคตรใหญ่เลยอะไม้อะ ตอนนี้ยังเปิดรับแฟรนไชส์อยู่เนาะพี่เนาะ
จ้า
โอเค
ร้อนเลยจ้า นี่แม่ห่อใหญ่มากเลย
น่ากินมากค่ะ
ทำใหม่แล้ว
อันนี้เป็นหมูเนาะพี่เนาะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม ตอนนี้อัปเดตที่ขายใหม่หน่อยพี่ ไปที่ไหนบ้างตอนนี้
มีไปหน้าองค์การหน้าองค์การโทรศัพท์อยุธยาแล้วก็มี
ไปองค์การแล้วเหรอ
ก็มีไปท่าเรือวันจันทร์ด้วย
จ้ะมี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 เพิ่มเติมมีท่าเรือวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็องค์การไปวันไหนนะคะพี่
วันจันทร์มันคือเสาร์อาทิตย์
องค์การโทรศัพท์ อืม
มีค่ะร้อนๆทุกไม้นะจ๊ะลูกค้ามีเนื้อกะเพราไก่กะเพราด้วยนะจ๊ะ ลองดูได้เลยจ้า ได้มาดูได้เลยนะจ๊ะ มีหมูลูกอ่ะไก่หมูลูกอ่ะ เดิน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 ดิ
ส่วนใครที่เอ่ออยากได้แฟรนไชส์นะคุณผู้ชมเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะคะเดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ โอ้โหข้าวเหนียวเบอเริ่มเบอเทิมค่ะคุณผู้ชมสิบบาทนะคะใหญ่มาก
ใหญ่
ใหญ่จริงอ่ะ
ราดเลยแยกคะ
ราด
เอาข้าวเหนียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ครับ เอาถุงนี่ก็ได้ไม่ต้อง
ใส่ต่อไหมคะ
จ้าสิบบาทลองดูได้นะจ๊ะลูกค้า รับประกันเนื้อไม่เหนียวนะจ๊ะ
อ่าแปดสิบจ้า จ้า ได้ค่ะ
ใส่ถาดเล็กได้เลยจ้ะลูกค้า
อ่าลูกค้ารบกวนแม่ด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องเผื่อนะคะ ที่ด้านหน้าเลยจ้ะ
ขายดีมากค่ะย่างไม่ทันเลยนะคะ
อันนี้หมูจ้ะอันนี้หมูกะเพราเหรอ หมูกะเพราหมดจ้ะพี่อ๋อนี่คือหมูธรรมดาจ้า
ราดหรือแยกจ๊ะ สามสิบจ้า ขอบคุณนะคะ
เลือกเลยนะคะ
ขอบคุณจ้า เอาราดหรือแยกคะ
ตัวนี้เป็นเนื้อกะเพราค่ะ
เอาหมูใส่เลย
ที่นี่ประมาณกี่กี่ไม้อะพี่
พันห้า
พันห้าแล้วเหรอโอ้ ย่างกันแบบสามเตานะคะคุณผู้ชม <laughs> แฟรนไชส์นี่รับทั่วประเทศใช่ไหมคะพี่
จ้า
โอเคค่ะ
นี่มันขายได้นานกว่าไง ที่เรามาหั่นมันทุ่มเดียวก็คนเริ่มเงียบนี่สามทุ่มคนยังเดินอยู่
อ๋อ อ๋อที่นี่จะใช้เวลานานหน่อยนะคุณผู้ชมก็เลยได้ยอดหน่อยนะคะแล้วแต่ตลาดนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะลูกค้าเข้าตลอดนะคะ
อันนี้ก็เหลือไม่เข้าใจว่าไม่เผ็ดจ้า ห้าไม้ราดหรือแยกจ้ะ
โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
เอาข้าวเหนียวได้ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะเป็นหกสิบบาทค่ะ เป็นราดหรือแยกแก้ว
นะคะคุณผู้ชมได้แล้วนะคะ ตักลองเอาไก่กะเพรามาแล้วก็เนื้อนะ ยังไม่เคยกินเลยน้ำจิ้มแจ่วร้านนี้คือเด็ดมาก เด็ดจริงอร่อย นะต้องมาลองเลยดูลูกค้าดิคุณผู้ชมหันไปดูลูกค้าดิเยอะมากลูกค้า เออลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ อืมนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะคุณผู้ชมเป็นไก่กะเพรานะคะน้ำจิ้มแจ่วค่ะแบบนี้ค่ะฉ่ำมากเลยนะไม้ใหญ่นะคุณผู้ชมเนี่ยสิบบาทชิม อือหือ ไก่กะเพราไก่นุ่ม บอกไม่ถูกอ่ะ มันมีรสชาติหอมของกะเพราอ่ะ เป็นเครื่องเทศอ่ะ แล้วก็เข้ากับน้ำจิ้มแจ่วอืมอร่อยเลย signature ที่นี่รู้อะไรมั้ยคุณผู้ชม เป็นเนื้อเนื้อย่าง ไม้ใหญ่ๆนี่เป็นเนื้อ โคตรฉ่ำเลย อือหือ เนื้อไม่เหนียวละลายไปเลย อร่อยมากดูลูกค้าดิ ลูกค้าเข้าไม่ขาดนะคุณผู้ชมลูกค้าเยอะมากเลย ใครที่เป็นสายเนื้อตังแนะนำร้านนี้เลยนะ งานหนูกันได้นะคะทุกวันพฤหัสคลองถมตลาดไทยนะประมาณสัก บ่ายสามโมงก็เริ่มมาซื้อได้แล้วนะคะไม่เกินสามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะร้านนี้ นะก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะอร่อยมากเลยไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอร่อยมาก